สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีมิถุนวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีมิถุนนะคะ ก็ชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีมิถุน แล้วก็ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีมิถุนนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานภาพรวมนะคะ มีสัญญาณของการ move on ไปข้างหน้านะ เป็นสัญญาณว่าคุณจะทิ้งเรื่องราวอะไรบางอย่าง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า ชาวราศีมิถุนเหมือนคุณมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็บุกตะลุยไปข้างหน้านะ มีสัญญาณของการพักใจอยู่ช่วงหนึ่งนะ เป็นพลังที่คุณจะเริ่มดูแลให้ตัวเองเข้มแข็งนะคะ สัญญาณนี้ยังมีพลังงานบุญปรากฏขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าเรื่องราวอะไรหลายอย่างนะคะ ที่เข้ามาท้าทายชาวราศีมิถุนเนี่ยน่าจะมีพลังงานบุญช่วยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ นั่นหมายถึงอะไรที่มันไม่ work เนี่ย ก็จะมีพลังสัญญาณที่จะนำสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตคุณประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วตัวคุณเองจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่คุณตั้งใจนะ มีความมุ่งมั่นดีงามมากๆ ในทิศทางที่คุณตั้งใจเนี่ย ในหัวใจคุณก็เหมือนรอคอยอยู่นะ รอคอยคนที่ใช่ รอคอยความรักนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าในบางคู่ของชาวราศีมิถุนเนี่ย คุณอาจจะมีลักษณะของการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรบางอย่าง แล้วก็รอคอยจังหวะเวลาอยู่นะ ที่สำคัญนะคะ ในอนาคตสัญญาณออกมาบอกว่าพลังงานบวกของคุณนะคะ จะไหลไปในทิศทางของการพัฒนาตนเองให้มีความมั่นคงนะคะ สัญญาณเรื่องของความมั่นคงด้านหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะ สัญญาณออกมาประมาณนี้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนมีการรอคอยจังหวะเวลานิดนึงนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวราศีมิถุนช่วงเดือนสิงหานะคะ สัญญาณ The Oak King ขึ้นแสดงว่าเป็นลักษณะของการรอคอยจังหวะเวลานะคะ มีสัญญาณตั้งแต่รอจังหวะเวลาการเดินทางนะคะ หรือว่าอาจจะรอจังหวะเวลาเรื่องของคู่ก็ได้นะ รอจังหวะเวลาเรื่องของแผนในอนาคตที่เกี่ยวกับคู่เรื่องการแต่งงานหรือว่าแผนอะไรต่างๆในชีวิตคุณนะคะ เหมือนช่วงนี้รออยู่แล้วก็ตัวคุณเองก็มีหลายๆโปรเจกต์หลายๆสิ่งเข้ามาในชีวิตนะ ถ้าในเรื่องของความรักถ้ามีหลายๆคนเข้ามานะ คุณอาจจะต้องใช้ความใจเย็นในการเลือกนะคะ เหมือนต้องใช้ความพิถีพิถันนิดนึงนะ <laughs> ในการคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เพราะว่าจะมีทั้งคนที่ใช่และไม่ใช่นั่นเองนะ สัญญาณออกมาบอกว่าการเดินทางจะทำให้คุณพบเจอความสำเร็จนะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องของการไปเรียนก็ได้นะ ชาวราศีมิถุนบางคนที่อยากจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือว่าเดินทางไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ อาจจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานก็ได้นะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลนะ กับอีกอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณของการเดินทางเพื่อไปแต่งงานอย่างนี้ก็ได้ เหมือนรอแผนการแต่งงานอยู่ประมาณนี้นะ ดังนั้นพลังงานของชาวราศีมิถุนช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงการปรับจูนพลังงาน เหมือนปรับสมดุลพลังงานนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของคนคนนั้นนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุน สัญญาณการรอจังหวะเวลาปรากฏขึ้นในฝั่งของเขาด้วยนะคะ คุณทั้งคู่รอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างนะ หรือสิ่งนี้อาจจะสะท้อนถึงว่า ถ้าคู่ไหนที่ยังไม่เจอกันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการเจอกันก็ได้นะ และ คนคนนี้นะคะ สัญญาณว้าวมาก เป็นสัญญาณ The World ขึ้น แสดงว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ คนคนนี้นะเขามีสัญญาณว่าการเดินทางจะทำให้เขาพบเจอคู่ครองนะคะ หรือว่ารูปแบบชีวิตอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศอะไรเงี้ย จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ ในกรณีที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ คนคนนี้เขาน่าจะคิดเรื่องของแผนการแต่งงานในอนาคตด้วยนะคะ คือคุณทั้งคู่เนี่ยจะมีเรื่องราวของการรอจังหวะเวลาเกี่ยวกับแผนอะไรบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะ ที่สัมพันธ์กันเนาะ ในฝั่งของเขาก็คือว่าเป็นลักษณะของการเริ่มต้นกิจการหรืออะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้นะ อาจจะมีกิจการส่วนตัวหรือว่ามีรูปแบบของการสร้างอาชีพใหม่หรือมีรูปแบบอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ของชาวราศีมิถุนและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนะ สัญญาณออกมา สองทิศทางนะคะ มาดูสัญญาณในทิศทางแรกก่อนนะคะ เหมือนบางคู่เนี่ยน่าจะมีแผนในการแต่งงานหรือมีแผนในการพบเจอกันนะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากแผนเดิมประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสัญญาณของความรัก สัญญาณของความสัมพันธ์นะ ก็ยังผูกพันกันอยู่แม้ว่าอะไรบางอย่างจะไม่เป็นไปตามแผนนะคะ ผู้อ่านเห็นว่าพลังความรักนะ จะทำให้ก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้นะคะ กับอีกทิศทางหนึ่งนะคะ เป็นสัญญาณของคู่ที่อาจจะมีการตัดสินใจในการจัดการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่ ตัดสินใจว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะอยู่หรือจะไปต่ออะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้จะเป็นความท้าทายของชาวราศีมิถุนเหมือนกันนะ ที่ต้องจัดการเรื่องราว ให้ลงตัวมากที่สุดนะคะ สัญญาณนี้ในทิศทางนี้เนี่ยผู้อ่านเห็นว่าถ้าไม่หัวร้อนนะคะ ใช้ความใจเย็นนะคะ คู่นี้ก็จะตกลงกันด้วยความรัก แล้วคุณทั้งคู่ใช้ความรักความเข้าใจในการตัดสินใจในเรื่องราวนี้ มันก็จะลงตัวนะคะ ความรักก็จะเป็นความรักที่ผูกพันกันมากขึ้นนั่นเองนะ อยู่ที่ความหัวร้อนหรือการตัดสินใจของเราด้วยนะคะ การตัดสินใจของคู่ด้วยเช่นเดียวกันนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ สัญญาณออกมาเป็นเรื่องราวของความท้าทายในเรื่องของความรัก คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องมีการพิสูจน์ความรักสัญญาณออกมาประมาณนี้นะคะ ดังนั้นพลังงานในอนาคตเนี่ย คู่ที่คุณเลือกหรือว่าเส้นทางชีวิตที่คุณเลือกเนี่ยมันคือลักษณะความท้าทายที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมิถุนนะคะ ที่จะต้องใช้พลังงานบวกนะคะในการตัดสินใจนะ อยากให้คุณใช้ความใจเย็นนะคะ มีสติรอบคอบ แล้วก็ไม่หัวร้อนว่างั้นเลยนะ สัญญาณออกมาแบบสอดคล้องกันมากๆนะคะ มีสัญญาณของความรักปรากฏอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นคู่ที่ผูกพันกันมากๆนะ แค่รอจังหวะเวลาหรือว่าก้าวข้ามความท้าทายไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นความแข็งแรงความเข้มแข็งของความสัมพันธ์เนี่ยต้องมีการเติมเต็มอยู่เสมอนะคะ ต้องมีการบริหารจัดการว่างั้นเถอะ ทีนี้ผู้อ่านขอถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหาบ้างนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า this could be the one เลยนะ เขาคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ จะเป็นคนที่มีความโรแมนติกมากๆนะคะ ในชีวิตเป็นคู่ชีวิตที่น่ารักแล้วก็โรแมนติกหวานแหววว่างั้นเลยนะ และคุณทั้งคู่จะมี passion ต่อกัน นั่นหมายความว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆแบบ falling in love เลยอะประมาณว่ารักกันมากนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ใช่ ดังนั้น มันปลอดภัยสำหรับคุณที่จะรักนะ สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของคู่นะคะ ที่คุณจะต้องกลับมาดูแลเรื่องของความรักความรู้สึก แล้วก็เปิดรับพลังงานบวกของความรัก ช่วยกันเยียวยาหัวใจ พลังของความมั่นคง ความมั่นใจในความรักขึ้นมาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วสิ่งนี้จะทำให้คู่เนี่ยมีพลังงานบวกในการที่จะก้าวข้ามความท้าทายนั่นเองนะ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นภารกิจอะไรบางอย่างของคู่นะคะ ที่คุณต้องใช้พลังความรักในการเอาชนะสิ่งนั้นนะ ว้าวอ่านผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีมิถุนบ้างนะ ช่วงเดือนสิงหานะคะ สัญญาณของการส่งต่อพลังงานบวกเข้ามาสอดคล้องกันมากๆนะคะ กับ Romance Angel เลยนะ การสื่อสาร การส่งต่อพลังงานบวกให้กับคู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ชาวราศีมิถุนยังมีพลังของการส่งต่อพลังงานบวกให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เป็นสัญญาณของการสื่อสารนะ พูดคุยสื่อสารที่ส่งต่อสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้กำลังใจนะคะ หรือพูดในสิ่งดี จะเป็นพลังงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของตัวคุณเลยนะคะ ขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เรื่องราวอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ เราอาจจะมีความกังวลไปก่อนนะ จักระออกมาบอกว่าขอให้คุณมั่นใจในตนเองนะคะ ไม่ต้องกลัว ให้คุณมีการรับฟังอะไรบางอย่าง เป็นลักษณะของการสังเกตหรือการรับฟังนะคะ การเปิดใจรับฟังหรือว่าการเปิดใจในการสังเกตอะไรบางอย่างรอบๆตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคู่ของคุณหรือว่าคนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ เมื่อคุณเปิดใจรับฟังอ่ะ มันเหมือนจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนคุณจะมีพลังงานบวกในการปรับสมดุลชีวิตของคุณนะคะ ที่สำคัญในเรื่องราวของความรักนะคะ ความรักจับต้องไม่ได้แต่เจริญเติบโตได้ในหัวใจของคุณและหัวใจของเขาคนนั้นในความสัมพันธ์นะ และความรักเจริญเติบโตด้วยอาหาร ของพลังงานบวกนั่นเอง พลังความรัก พลังงานของการเอาใจใส่ดูแลนะคะ หวานแหวว ทำอะไรหวานแหววนะคะ กุ๊กกิ๊กน่ารัก เมื่อคนสองคนรู้กันอยู่ในหัวใจว่าเรารักกันและเราดูแลกันนะคะ นี่คือความเข้มแข็งของต้นรักเลยนะ ว้าว สัญญาณสวยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ